มาดูลูกปืนกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตลับลูกปืนค่ะ เป็นของ NSK นะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ Japan Number นะคะ Number ของลูกปืน 4388R นะคะ ทับ 43 435R นะคะ 4335R ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นลูกปืนเขาก็จะมี 2 เบอร์นะคะ Number มี 2 เบอร์ ก็ที่ปลอกนอกนะคะ ปลอกนอกตัวนี้เขาก็จะตี Number 4335 นะคะ ก็คือตัวหลังนะคะ 4335 แล้วก็ที่ตับในนะคะ ตัวนี้ ที่ปลอกตัวในนะคะ ตัวนี้ค่ะ Number เขาก็จะตี 4388 นะคะ ก็คือ 4388 ตามนี้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาวัดให้นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากวงในก่อน วงในของลูกปืน 41 มิลนะคะ วงนอก 90 มิลนะคะ เดี๋ยวนะคะ 90.5 มิลค่ะ แล้วก็ความหนาของปลอกนะคะ ความหนาของปลอกนอก ปลอกนอกหนาอยู่ที่ 34 มิล แล้วก็ความหนาทั้งหมดของลูกปืนนะคะ จับแบบนี้เลย อยู่ที่ 41 มิลค่ะ ตัวนี้เป็นล้อหน้านอกนะคะ ล้อหน้านอกของ JCM ISUZUJCM นะคะ